น้อยใจได้โชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หัวใจ สุดยอดมาก อยากสมหวังอยู่เด้ ร้องได้ช่วยกันร้องนะ ใครร้องไม่ได้โบกไม้โบกมือนะครับ คือจังโชคชะตากำลังเล่นโก เห็นให้เฮาสองคนคือทางขนาน หักกันซ้ำได้ แต่สุดท้ายก็ต้องเอาอสานคือจังทางขนานน้อยใจเด้ นอ แล้วให้เฮามาพอกันเฮ็ดหยัง คือจังว่าฟ้า แกล้งกันคงเป็นลิขิตมาจากสวรรค์ ให้เฮาหักกันแต่บ่ได้กลอ น้อยใจได้โชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หัวใจได้หักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความหักเขาสอง อยากสมหวังอยู่ดีอย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหมุนมองซอยเห็นแก่หักเอาสองแน่เป็นอย่าง แล้วให้เฮามาพอกันเฮ็ดหยัง คือจังว่าฟ้า แกล้งกันคงเป็นลิขิตมาจากสวรรค์ ให้เฮาหักกันแต่บ่ได้กลอ น้อยใจในชอบ สุดยอดมาก อยากสมหวังอยู่เด อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหมุนมองซอยเห็นแก่หักเขาสอง น้อยใจในโชคชะตาที่เขาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หัวจากได้หักแค่นั้นแต่ถือเพื่อนกีดกันความหักเขาสอง อยากสมหวังอยู่เด อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหมุนมองซอยเห็นแก่หักเขาสองแน่เป็นอย่าง เปิดทางให้หักเขาสมหวัง บ่อยากเป็นคือจัง กับทาง ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่ผลักดันนุกและปายเด้อ ขอบคุณที่รักน้องทั้งสองคนนะฮะขอบคุณจากใจจริงๆครับพี่ๆครับผม เอาที่สบายใจ
มวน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 
มวนมวนมวน อะไรครับอะไรครับ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วครับ
ทำไมมีแค่นี้เหรอ
อะ
ทำไมมีแค่นี้เหรอ
ก็ ไม่คือ เราสองคนปฏิบัติด้วยกันแบบนี้อยู่บ้านกันตลอดไงมันก็ไม่รู้ที่จะเอาอะไรออกมาแล้วครับ
เอาอีกสักหน่อยไหมเอาอีกสักหน่อยไหม
อะไรครับพี่อีกแล้วเหรอ
เอาอีกสักหน่อยเอาอีกแล้วครับ
เอาอะไรอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
มิติใหม่ของการถ่ายรูปนะครับมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับต้องเตรียมกล้องวิดีโอหรือภาพนิ่งนะครับผมจะเริ่มจากมุมนั้นนะครับก่อนที่จะส่งท้ายเวทีนี้นะครับไปเริ่มจากมุมนั้นเลยนะครับมิติใหม่ของการถ่ายรูปไปชมกันครับ มาจุดแรกครับมาจุดแรกตรงนี้เลยครับผม เชิญครับนุกและปายนะครับ จุดแรกนะครับ จุดแรกนะครับถ่ายรูปยังไงนะครับ จับมือกันยังไงให้ถ่ายรูปแล้วสวยนะครับผมให้โจทย์คุณนะครับนุกและปาย ขอซาวหน่อย ซาวแบบไหน จับมือครับจับมืออย่างเดียวนะครับจับมือกันยังไงครับให้ถ่ายรูปแล้วสวยนะครับผม ปายต้องสวยนุกต้องหล่อนะฮะ เอาแล้วแต่ นับ1 ถึง 5นะครับ1 2 3 4 5ได้ทุกมุมแล้วนะครับได้ทุกมุมแล้ว แถมอีกโอ้ โอเค มุมไหนมุมตรง เอาตรงไหน เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้เดี๋ยวค่อยมานี่เนาะ เอาตรงนี้ให้ได้ทุกมุมครับได้ทุกมุม อันนี้อิสระเลยเอาอิสระเลยครับ 1 2 3 4 5ตรงกลางครับทีนี้ตรงกลาง โจทย์ใหม่โจทย์ใหม่ โจทย์ใหม่นะครับโจทย์ใหม่เข้าหน้าหนาวแล้ว กอดกันยังไง ถ่ายรูปแล้วให้ดูอบอุ่น กอดกันยังไงถ่ายรูปแล้วให้ดูอบอุ่น <laughs> เอาตรงนี้เอา10 วินาทีนะท่านผู้ชม โอ้ อาจารย์นักดนตรีกู <laughs> ลด เปลี่ยนครับเปลี่ยนทีนี้ กอดกันยังไงถ่ายรูปแล้วให้ดูโรแมนติก อาจารย์นักดนตรี ครับ 1 2 3 4 5น้องปายขัดขืนหน่อย6 7 8 9 10โอเคครับมา ต่อมามุมนี้ครับ โจทย์ใหม่โจทย์ใหม่ โจทย์ใหม่นะครับท่านผู้ชมโจทย์ใหม่ ลูบหัวโอบไหล่กันแบบไหนให้รู้สึกว่าปกป้องและปลอดภัยที่สุด เอาละทีนี้ครับท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับเปลี่ยนทีนี้เปลี่ยน ครับน้องปายทีนี้เปลี่ยนกัน ลูบหัวหรือโอบไหล่หรือยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่า นุกไม่ทอดทิ้งไปไหน เอายังไง เอาอย่างงี้แหละอ่ะ น้องปายเป็นคนลุกบ้างครับน้องปายเป็นคนลุกบ้างสิ ปายเป็นคนลุกฮะ อ๋อนุกรูปใช่ไหมโอเคอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับสุดท้ายครับมาตรงกลาง ให้มุมกว้างๆตรงนี้ ถ่ายรูปยังไง ให้เอาใจ FC มากที่สุดครับผม เอาตามสบายครับไม่มีโจทย์นะครับข้อนี้ไม่มีโจทย์ตามสบายเลย สอง สาม พอหรือยัง <laughs> โอเคครับสมควรแก่เวลานะครับขอบคุณท่านผู้ชมขอบพระคุณ FC พัทยาและขอบพระคุณ FC ทางบ้านนะครับไปต่อที่รถตู้ครับรถตู้นะครับตัดภาพไปที่รถตู้อีกสักครู่